สามสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักกีฬาในยุคศตวรรษที่ 21 สำเร็จได้จะต้องมี อยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 คือนักกีฬาจะต้องมีใจ มีใจในที่นี้หมายความว่าคุณจะต้อง มีใจที่อยากจะเป็นนักกีฬา มีใจที่อยากจะเล่นกีฬา มีใจที่จะซ้อมกีฬา เพราะการมีใจเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการที่เราจะไปต่อได้ และสิ่งที่ 2ในนักกีฬาในยุคศตวรรษที่ 21 ต้องมีคือว่าถ้ามีใจแล้วคืออะไร มันเข้ามาเส้นทางของการเป็นนักกีฬาแล้วใช่ไหมคุณจะต้องตั้งใจ ในการฝึกซ้อม ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความพยายาม อย่างมีเป้าหมาย เพราะว่าบางคนพยายามแล้วมุ่งมั่นแล้วแต่ไร้จุดหมายปลายทาง มันก็ทำให้คุณท้อแล้วก็ถอยได้ ดังนั้น สิ่งสำคัญคือตั้งใจ อันที่ 3 คืออะไร คุณมีใจ คุณตั้งใจ อันที่ 3 คุณต้องใส่ใจ เพราะการที่ เราลงแรงลงใจลงกายเข้ามาแล้ว ระหว่างทางเราเจออะไรเราต้องใส่ใจในการ ดูแลตัวเอง ใส่ใจในการเลือกรับประทานอาหาร ใส่ใจในการที่จะนอน ใส่ใจในการที่จะฝึกซ้อม ใส่ใจในทุกรายละเอียดที่ จะทำให้เราสำเร็จ ดังนั้น 3 สิ่งนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญจำเป็นสำหรับนักกีฬายุคใหม่สำหรับนักกีฬาใน ศตวรรษที่ 21 แล้วคุณจะรู้ว่านี่คือทักษะที่เราทำได้ และทำให้เราสำเร็จบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬานั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ